มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ อาร์ โอ วี ตอนนี้นุนุพร้อมแล้วแหละ หาห้องพางจัดห้องจัดของพาง ทุกคนจะสังเกตได้นะว่าผมยังอยู่ Diamond อยู่วันยังค่ำ Diamond หนึ่ง Diamond สอง Diamond สาม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
อยู่ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ Diamond หนึ่ง Diamond สอง นานๆตกมา Diamond สามแล้ว ผมไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ ผม ผมคาอยู่ตรงนี้ คาอยู่ตรง Diamond สามเนี่ย ดูนู่นมันจะพาผมไปต่อได้ไหม ถ้ามันพาผมไปต่อได้ก็ดี แต่นุนุมันก็เก่งนะ ถ้าเอาทำ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ทำทำ อ่า ทำเล่นไปมันก็เก่งไงนู่นแต่ว่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันพาผมไปไม่ถึง ปาพายยังพาไปไม่ถึงคอนไง มันมันเคยไปคอนมาแล้วนะไอ้นู่นแต่ว่า ผมยังไม่เคยไง
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
นี่วันนี้จะเล่นอะไรให้ดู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  ดูแค่ท่าโดดก็เท่แล้วดูเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อืม นุเดี๋ยวถ้านุไปดูคลิปนะนุจะดูว่า เรา
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เราโหนเราเท่ขนาดไหนเนี่ยนะ ถ้านุไปดูคลิปนะ แต่นุนุน่าจะยังไม่ได้ดูแหละเพราะว่า เล่นอยู่ด้วยกัน นุเล่นอะไร นุเล่นป่า นุน่าจะเล่น มันไม่เล่นวูคองแน่ๆนาคอสอีกแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันโชว์นาคอสทุกวันเลย แต่ว่าเวลามันโชว์นาคอสนะ เครื่องมันจะร้อน เครื่องมันจะค้าง แบตมันจะเสื่อม ไปเรื่อยนู่นเฮ้ยแต่มันเก่ง นี่ไง พอผมไม่ได้แบนใครนี่ก็หลุด เรียบร้อย เกม เกมแล้ว ถ้าใครนี่หลุดก็เกมแล้ว
เหลืออีกสิบวินาที
ไม่เป็นไร แต่คุณกำลัง จะได้เห็นพลังวัว ซุปเปอร์วัวคาเม ดู ดู คาเมยางยืด คาเมความเท่ เดี๋ยวเข้าเกมมาเบ่งก่อนทีหนึ่งเบ่งเบ่งเบ่งโชว์พลังทีหนึ่ง เข้าเกมแล้วเบ่งกัน บัม ก็น่า อินุน่าจะตกใจว่าทำไม เท่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นน่ะนะ <laughs> อืม ปรับกล้องหน่อยกล้องมัน มั่วๆอยู่ตอนนี้ เป็นพื้นหลังพังๆเออเล่นในนี้ไหมหรือว่าไปเล่น ในกาแล็กซี่ เล่นที่ทะเลดีวะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อืม แล้วก็เบ่งกันนี่เท่ไปแล้วทีนึง <laughs> โชว์ความเท่เฉยหรอกไม่มีอะไรมากอยาก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อยาก อยากรออยากเท่ ก็เลยต้องโชว์นิดนึง <laughs> โคตรเท่เลยพี่ โคตรเท่มันจะเป็นว่าโคตรเท่เลยพี่ ขอบคุณครับ มานี่มาลาวิวมา ผมมายืนค้ำให้เลยมาตีสบายๆเลยคลิปอ่ะ อืม ลาวิวกับอะไรบีแดก อ่า นะจ๊ะไม่โดนนะจ๊ะ อืมเจ็บเจ็บไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าอย่าอย่าอย่า อย่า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  นี่ เราไม่สนอดูอินด้วยเราสนแครี่ ต้องเล่นแครี่ให้พังไปก่อน เฮ้ย เฮ้ยนาย นายอยู่แถวนี้เหรอ เข้ามาสิ เจอพลังระเบิด เร็วมายิงนี่ เออ เอาตังก่อนเก็บตังก่อนเราต้องรวยเกมนี้เราต้องรวย เดี๋ยวเราจะคอยปกป้องนายเอง บอม
ของเราถูกโจมตี
อยู่ด้วยตัวเองฮะ ลาวิวลาวิว ไอ้นี่มันอะไรนะอาดูอินมันจะลองก่อนอ่าไม่เข้านะจ๊ะ เฮ้ยลาวิวลาวิวเหรอลาวิวคิดว่าเท่นายคิดคิดว่าเท่นายฮะ คิดว่าเท่นายฮะไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา อย่าคิดว่าตัวเองเท่คนเดียว คนที่เท่กว่าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเออยิง เออเร็วเร็วสิ
ศัตรูฝากดูป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยใครใครใครตีกลางเฮ้ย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 ไปช่วยกลางก่อนนะ เฮ้ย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 
โจมตี
An ally has been defeated.
อืม วินวอล์กกับนายวินวอล์กเหรอไม่ควรนะไม่ควรไม่ควร โอ้ โอ้โอ้ไปแล้ว
Ally has been defeated.
<laughs> จะตายไง
Enemy has
หนีก่อน
เอช พีเหลือน้อยแล้ว
นุเก็บแน่นุไล่เก็บนุนุไล่เก็บแล้ว
Enemy
นุก็โดนเก็บแต่ว่า ไปไล่เก็บเขาแล้วโดนเก็บเอง สุดยอดเลยนุ ไม่เป็นไรเราได้มา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เท่ากัน <laughs> สี่สี่ ไม่เป็นไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที
ระวังนะวัวสายกระโดดนะตัวเนี้ย วัวตัวนี้มันวัวทรงพลัง อืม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  โอ้โดนด้วยโอ้ลาวิอีกแล้วนาย นายชอบยิงโชว์เท่อะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมอืมเราเท่กว่าเราเท่กว่าเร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 าตายแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อีกร้อยหนึ่งก็จะได้นี่ละไอเทมซับ เฮ้ยอีกสี่ร้อยเลยเหรอ เขาตั้งเขาตั้งป้อมแล้วอย่าไปเข้ามันใกล้มัน เนี่ยดูมันยิง มันเป็นโมเดลที่ก๊อปปี้มาจากไอ้นี่เปล่าดราก้อนบอลเปล่าอาเมอาเมอา
An ally has been defeated.
ตายตายตายอย่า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 ลีเดียลีเดียลีเดีย อย่าไปล้วงมันมานามันคือเลือด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Form.
นายป่าป่ะ เดี๋ยวไปช่วยตีเดส
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ๋อไอ้นุป่าขอโทษขอโทษ ไม่ไปแล้วอยู่นี่แหละ นี่ร้อยหนึ่งใช่แล้ว มันต้องออกเลือดสองสองอันแล้วก็ถึงจะได้อะไรวะถึงจะได้ ถึงจะได้ ไอเทมซับ เราอยู่ถ้าเราใส่เข้าไปมันก็จะใส่เกราะ นี่นี่นี่มันใส่เกราะแล้ว มันใส่เกราะแล้วมันใส่เกราะแล้วไม่สนใจแล้วตัวหลังอ่ะ ใส่เกราะแล้วนายใส่เกราะเหรอใส่เกราะเหรอ โอ้ล้างอ่าสะอาดไหมสะอาดมาก เนี่ยถ้าอยู่กับนู่นสบายใจอย่างหนึ่งคือมันเอา Dark Slayer มันเอามังกร มันอาเมอาเมอาเดี๋ยวมันจะยิงแน่เรากลับบ้านกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ยิง ยิงอะไรมาเยอะแต่ไม่ตาย <laughs> แข็งแกร่งไงเป็น ผู้แข็งแกร่งถูกส่งมาจากดาวนาเมก
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ตัวโลดผู้ถูกส่งมาจากดาวนาเมก ไป เติมพลัง
The face of great calamity,
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พลังเขียว พลังแฟนต้าเขียว เฮ้ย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  อะไร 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 อะไร
Has destroyed a tower.
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ยิงนั่นแหละ ยิงลาวิวนั่นแหละ
An ally
ก็เอา ก็เอา อืม อืม ไม่โดน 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 ระเบิดกันกิน แล้วก็ไปแล้วจ้า มาสิ มาสิ ไม่โดน ไม่โดนหรอก ไอ้นุ นุ นุ ตี Dark Slayer แล้ว มัน อืม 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 อาดูอิน อาดูอิน อุ้ย อุ้ย อาร์เออาร์ แต่ เดี๋ยวมันปล่อยพลังดราก้อนบอล โอ้ย เข้ามาแล้วในเขตดราก้อนบอล ในเขตพลังดราก้อนบอล นี่ไง ว้า ไม่ตาย แข็งแกร่งนะ วิ่งไปโดนพลังทำไม ไอ้เทวนัท ไหนดูนุดิ นุ นุตีเข้าตายไหมนุ นุ นุ สไลด์ที นุ ปาด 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 นุ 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 ยังไง นุ สวยงามมาก อือหือ ไม่เสียแรงนะครับที่เราไว้ใจนุนะฮะ นุไว้ใจได้
Willingly use this body to protect the world from thunder and fire disaster.
อืม เราไปต่อ เราปล่อยให้ carry ฟาร์ม
Commanding thunder, heaven
เราปล่อยให้ carry ฟาร์ม carry อยากฟาร์มฟาร์มไปเลย เราให้นายฟาร์ม เราแล้วเราก็ไปช่วยดีกว่า ถูกเราไม่ค่อยชอบอาดูอินเลยอ่ะ เออ เข้ามาเลย เออ เออ เจอวัวระเบิดเข้าไปหน้าแหก เดี๋ยวเราไปตัดคลิป
Wind and thunder will eventually clash. An ally has been defeated.
อะไรนะ ไก่โดนอะไร
Thunder move! An ally has been defeated.
โอ้ โอ้ โดนไล่เก็บกันดู โอ้ ตามมาสิ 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 โอ้โห เยอะว่ะ เยอะว่ะ เยอะ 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 ไปแล้ว <laughs> จะหนีไปทางไหนอ่ะ หนีก็ไม่รอด หนู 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 ไปแล้ว หนูเนียนป้อมแล้ว หนูเนียนป้อมแล้ว ผนิต ผนิตเลย มีผนิตไหม ผนิตคลิป เออ สไลด์ตี อ๋อ อาดูอินมา นี่ เออ ตามถูกแล้วแหละ ว่าหนีอาดูอินกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อาดูอินไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอก แต่ว่า พอมัน พอมันปัดปั๊บมันก็ตบผัวเข้าให้นี่ไงที่น่ามันไส้ ใครไหน นุเหรอ นุเหรอ นุต้องการพี่ไหมนุ ต้องการพี่ไหมน้อง น้องตายไปแล้วน้อง แต่มันก็ตายน้อง ซิล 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 อืมระเบิดไม่ไปสักที ติดสตรงสตันไก่เข้ามาสิ อืม ล้างสะอาดมาก อืมอืมเดี๋ยวไปซัด
Your team has destroyed a tower.
มัน อ๋อโอเคครับ โอ้ยจะตายแล้ว อย่าพึ่งครับไปตอนเย็นก็ตอนเย็นครับ ออกตาได้ โอเคครับผม แต่ตอนนี้ผมขอเล่นเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมออกตาแล้วครับ ต้องออกตาแหละนะเจอไอ้เคน เคนมันตัวอุบาทอ๋อลาวิวมาจากทางนี้เห็นกระสุนลาวิวมาจากทางนี้แสดงว่าลาวิวลาวิวอยู่ทางนี้ โอ้เยอะ ไปเลยเข้าไปเลยไม่กลัวแล้ว
Enemy double kill.
เข้าไปทำไมเนาะ ไม่ใช่หรอก มันดู ไม่ได้เน้นอะไรหรอกดูมันเท่ดีผมเข้าไปทั้งมันมีหลายๆคนอ่ะเข้าไปแล้วมันเท่ดี ถ้าไปชนะก็เท่ก็เพิ่มไปอีกโอ้นุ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  นุนุเออนุ โดดทีนุฟาดเออตายหมด สุดยอดจริงๆไอ้นาคอสตัวนี้
ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
อืมเอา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 เขาโดนตีอยู่นะเนี่ยเอาไปด้วยเอาเอาไปด้วย เราเราไปด้วยความรวดเร็วเราไปด้วยความรวดเร็วเราเปิดตาอืมหนีไม่ได้แล้วนายนี่เราเปิดตาแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรมีคนไปเคลียร์ดาร์กแล้ว เราวิ่งเลยป้อมไปเลย มารอดักคีป มีคนมา ไม่ดักแล้วก็ได้ รอเล่นนาย นาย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 มีทั้งเลือดทั้งมานาเป็นเลือดอ่ะ ทำยังไงได้อ่ะเดี๋ยวตีข้างบนก่อนก็ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะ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 
Inherit the will of the ancestors!
เป็น carry นะทุกคน เป็น carry แล้วซัดมัน
เทวดัส
ดูนี่ carry โอ้ carry carry ค่าเยอะสุดเว้ย carry ก็ไม่ธรรมดาเว้ย โอ้ด้านล่างมี มีไอ้เหี้ยใครนี่ต้องออกตาฆ่ามันนะนี่นี่ อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอไม่รู้แหละโดดก่อน ไปชนะหรือแพ้ไม่รู้แต่ล้างก่อนอืม นี่จะล้างตา ไม่ได้ไม่ใช่ออกล้างมีตามีตา เรามีตานายเรา เรากดผิดนายเราขอโทษ เรานึกว่ามีล้างเราก็กดล้างเมื่อกี้พูดอยู่เมื่อกี้ว่าล้างแล้วก็
ถอย
โดดเลย
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรพลาดทีเดียวไม่ถึง
An ally has been defeated.
กับทำให้ทีมแพ้หรอก
An enemy has been defeated.
เออไปไปไปเก็บเลยเก็บให้หมด อย่าไปเก็บอดูอินนะเก็บเลือดขนาดนี้ระหว่างลาวิลกับอดูอินอ่ะอดูอินนิ่มกว่านะเราเข้าไปเวลาล้วงอ่ะเราไปล้วงไอ้ลาวิลก่อนเราอย่าไปล้วงอดูอินเพราะว่ามันดูเหมือนจะตายก็จริงแต่มันมันแข็งอ่ะล้วงยังไงล้วงยังไงก็ล้วงไม่ตาย
Times are here.
นุไปแล้วนุไปแล้วนุนุกัดบอมได้ไหมไม่ได้นุ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เออดูแล้วไหนไหนนุมาเล็งเล็ง Dark Slayer แล้วนุนะนุโอ้โหนุไม่เก็บที่เบลเว้ย
โจมตี ลาวิล
เอาจริงเหรอลาวิวจริงเหรอแถวนั้นเยอะนะมันทิ้ง carry อยู่คนเดียวเลยเหรอเป็นไปได้ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่มันจะทิ้ง carry คนเดียวอ๋ออดูอินอดูอินเออสวยงามมากอดูอินสวยงามมากเออใช้ใช้ skill ไปไปแล้วใช่ไหมอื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 มเปิดตาทำไมตรงนี้เปิดตาเราเรากดเปิดตามาเราขอโทษ
Enemy double kill.
มันไม่มีใครให้เปิดที่จริงเราโดดเข้าไปแล้วน่าจะกดเปิดตาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวโดดเข้าไปแล้วกดเปิดตานุตายไหมวะนุตายแหละ
Your team has destroyed a tower.
เอ อป้อมสีเออป้อมแตกอ๋อ Dark Slayer เนี่ยเราต้องไปเฝ้าเนี่ยอะไรอะไรอะไรตาเราอีกสิบกว่าวิอะนาย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไประวังให้ไม่ต้องระวังหรอก Dark Slayer มันจะหมดแล้วมันมันคงไม่กล้าเข้าไปตีหรอกนะมันมันคงจะไม่ทรงพลังขนาดนั้นแบบตี Dark Slayer ทีเดียวเลือดหมดเหมือนอเลนน่ะอเลนน่ะใช่อเลนน่ะตี Dark ทีเดียวคือ Dark กับสวรรค์เลยอืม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 ไม่รู้ลาวิวอยู่ไหนไม่รู้เราไม่ได้ดูเมื่อกี้นี่ไงลาวิวอยู่นี่อืมเพิ่มเลือดเราไม่ตายอุ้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 ยเราก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยพลังขึ้นเตาอุ้ยหลบได้อุ้ยกลับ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 อุ้ยเราไม่ตายแต่ว่าเราหลบพลังขึ้นเต่าได้เมื่อกี้อุ้ยโชคดีไปเฮ้ยนี่นี่มันยืนตีบูเนี่ยยืนตีบูเนี่ยโอ้ยไม่มีใครอ่ะมีแล้วมีแล้วมีแล้วแต่ว่ามันเอาบูไปแล้วอ่ะแล้วพี่นุจะเล่นยังไงนี่พี่นุอ้าวอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี่ แบบนี้มันไปไหนไม่พ้น ยังไงมันก็ไปไหนไม่ได้ นี่ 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 นะเราโดดไปดักหน้ามันก็ไปไหนไม่ได้
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Dark Slayer ใครเข้าไปน่ะสกัดเหรอ
โจมตี
สกัดเอาเคนยิงเหรอสกัดนายได้เหรอเคนมันหายตัวนะ เคนมันหายตัวนะสกัดได้เหรอนาย ได้ไหมนาย ไม่ได้เราเองก็ได้
Defeated an enemy.
มันไส้ล้วนๆอืมมาเจอ damage มาเจอ damage อืม เคนตายไปแล้วตาก็ไม่ต้องใช้แล้วดิ เคนตายไปเออ Dark Slayer Dark Slayer
Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
อืมเกาะสะท้อนมาพอดีแวะกินน้ำได้เลย สบายแล้ว เราไม่ต้องกลัวเลือดลดด้วยเรา เราทรงพลังไงอ่าอะไรพลังก็ต่อจากไหน ว้าวโอ้เรายังไม่ได้ออกทอยเลยถ้าเราออกทอยมันก็พลังขึ้นเต่าก็ยิงเราไม่เข้านะ ฟาร์มแล้วไงล่ะเมื่อสายฟาร์ม นี่พี่ขอนะน้อง นาคอสมึงไม่ต้องใช้ก็ได้เลสโอ้ยทำมันตายเร็วว่ะอ๋อพลังของ Dark Slayer มันฟ้าผ่าลงมาผุบพับผุบพับ เฮ้ยเฮ้ย พวกนายเห็นเราเปล่า อืม ทำท่าจะเอาป้อมแล้วสินะ มาดูอินอยู่ อ๋อยิงมั่วเทวนัท เรารู้นะ อ่าซัด skill ไม่โดนฮ่าไม่โดนโอ้เข้าไปแล้วเหรอ บางทีนายก็ใจถึงเกินไปบางที อ่านี่นี่นี่ตัวสูงกว่านี่เข้าป้อมเลยเนี่ย ไม่กลัวเขาด้วย นี่เราเปิดเอาแล้วนายเคนเคน โดนเราเปิดเอาแล้ว เออเราเปิดเอาแล้วจะสู้เราเหรอจริงนะเรามีสะท้อนนะเรามีสะท้อนนะ นี่เหรอนี่เหรอ ในป้อมเราก็เอาเฮ้ย <laughs> เจอพลังวัวกับแม่เข้าไปเป็นไงล่ะเออโด อัดใช่ไหมวิดีโออ่าเป็นไง เกมแรกชนะเลย ที่เล่นกับไอ้นุเนี่ย ไง Victory Victory Secret อันนี้มันยี่ห้อชุดชั้นในไม่เกี่ยว อ่าได้กันดาวมาด้วยอันนึง ดีเลยถ้าเกมต่อไปชนะหรือแพ้ไม่รู้แหละแต่ว่า ก็มีกันดาวแล้ว